นี่ก็เป็นบริเวณท่าเรือของวัดแห่งนี้นะครับผม ท่าเรือนี้ก็จะมีการขายสินค้านะครับ ขายอาหารทั่วไปนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ผมก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ คนลาวแท้ๆเลยนะครับ สบายดีครับ <laughs> ครับผม ก็จะมีอาหารลาวนะครับผม อยู่นะครับ ที่ยังครับนี่ <laughs> นะครับ เราไปดูซุ้มนู้นกันบ้างนะครับ ขายอะไรกัน ครับ โอ้มองนี่มีมีมีทหารด้วยนะครับ ต้องระวังหน่อยครับ เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปนะครับ ไม่รู้จักใครนะครับ นี่นะครับ มีอาหารขาย มีตำรวจ อ๋อเขาไม่ใช่ทหาร ตำรวจ นะครับ อันนี้เนื้อวัวเนื้อควายนะครับผม แม่นบอก <laughs> อันนี้ไส้ครับ น่ากินมาก เด็กตัวน้อย <laughs> เด็กตัวน้อย กินนี่อย่างกันครับส้มตำบ่ตำส้มบ่ตำส้มบุ้ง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  <laughs> ตำส้มบุ้งบุ้งบุ้งแซ่บบ่ <laughs> นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของพื้นที่นี้ โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางนะครับ อยู่ตรงท่าน้ำซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากเลยนะครับผม
ฮัลโหลอ่ะมนุษย์สัมพันธ์เนาะขออีกหาหน้าที่เด้อบรรดาทานบรรดาแขกสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเนาะที่ว่ามาร่วมในงานข้าพเจ้านี้ตอนนี้ผาปาสามัคคีมาจากต่างประเทศเนาะอ่าบ้านไก่ชิดติดไก่เคียงเนาะขออนุญาตน้ำเนาะบรรดา
บ้านที่สวยงามมาก ก็จะมีรถคูโบต้าเหมือนคล้ายๆบ้านเรานะครับ สบายดี
อ่าที่ว่าล่ะ
สบายดี
นักกินนักยาอื่นๆทั้งหมดเนาะขอโอกาสหาหน้าที่เด้อ
เออ นี่ครับนี่ก็จะเป็นเกาะแก่งของหมู่บ้านนี้นะครับ สวยนะครับเนี่ย โอ้โห ผมได้เดินมีโอกาสเดินมาถึงตรงนี้นี่มีความสุขมากเลยครับ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นนะครับผม โอ้ สวยมากเลยครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่านะครับ บ้านเก่า ไม้โบราณ ไม้นี่อยู่นานนะครับ นี่ครับ ประเทศลาวของเรา พี่น้องเรา นะครับ นะครับ ใครรู้ช่วยแปลด้วยนะครับ บ้านของคุณอะไรนะครับ เหมือนบ้านไทยนะครับ มีความสุขเหมือนกัน โอ้ดูจานดาวเทียมที่นี่ครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ อืม สบายดีเด็กน้อย สบายดีค่ะ เออ สวยงาม สวัสดีค่ะ นี่ครับ บ้านทาสีสวยเลยนะครับ โอ้ ก็มีวิถีชีวิตที่เงียบสงบสวยงามเหมือนบ้านเราเลยนะครับ อืม ก็ไม่อยากจะเดินไปให้มันไกลกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเขานะครับ แต่ว่าเราก็พี่น้องกันก็น่าจะใช้ชีวิตคล้ายๆกันนะครับ ยังไงเราก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ กล่าวคำทักทายนะครับ ให้เรียบร้อยรู้จักมีสัมมาคารวะเคารพสถานที่นะครับ อืม นี่ครับ สวยมากเลยเนี่ย น่าลงไปเล่นมากเลยครับเนี่ย มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับ นี่ครับ สบายดีครับ ขอโทษทีครับ <laughs> สบายดีครับ มาเที่ยวครับ พระป่า พระป่ามาให้วัดครับ <laughs> ตามสบายครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล็กๆ <laughs> อ๋อ ครับ นี่ครับ เพื่อนก็บอกว่าให้ไปทางเหนือนะครับ ทางเหนือจะสวย ครับ อันนี้จะเป็นอีสานทางใต้นะครับ อีสานทางใต้ ก็ยังมีอะไรที่สมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ครับ ยิ่งเดินแล้วก็ยิ่งมีความสุขครับ เดินไปในพื้นที่ของเขา ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ ไหนลองดูลงลงไปข้างล่างหน่อยครับว่าตรงนี้เขามีท่าเรืออะไรไหม โอ้เป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากๆ ยังสดอยู่เลยนะครับ นี่ครับเธอก็บอกว่าถ้ามาเนี่ย อยากรู้ว่าประเทศไทยสมัยก่อนเป็นไง เป็นอย่างนี้ล่ะครับ อืม เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ มีความสงบนะครับ ดูสิ แม่น้ำโขงสงบจริงๆนะครับ ฝั่งนี้เขาก็จะเชื่อถือเรื่องพญานาคกันนะครับผม อืม อยากจะเชิญชวนนะครับ มาทริปธรรมยาตราเนี่ย ได้อะไรมากจริงๆครับ มากมาย ได้ความรู้ ได้บุญ ได้เพื่อน เต็มไปหมดเลยครับ เยอะจริงๆ สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเข้ามาได้ก็เข้ามาถึงได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวแบบธรรมะนะครับ ก็คือเที่ยวแบบธรรมชาตินั่นเอง เที่ยวไปดูธรรมชาติไป ดูธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือความจริงนั่นเองนะครับ ดูความเป็นจริงนะครับ ไม่ต้องปรุงแต่งเลยครับ เป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับที่ดักปลานะครับ มีหญ้าแม่น้ำด้วยครับ หญ้าแม่น้ำ ที่ใต้ก็จะเป็นหญ้าทะเล อันนี้หญ้าแม่น้ำนะครับ นี่ครับ ชีวิตที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติคือความจริงครับ นี่คือความจริง ความจริงที่ ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อนะครับ ไม่ ไม่เบื่อเลยครับ มีความสุข สุขแบบธรรมชาติ สุขในการอยู่ความเป็นจริงครับ อืม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ